大家好 ฟังออกไหมคะ ฟังออกนะคะอ่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดภาษาจีนนะคะค่ะเอ่อ现在呃我们的家有政党ชื่อพรรค phalangchon อ่ะ现在有了应该大家选六号六号就是เบอร์หก啊，请你们选选就是เลือกเลือกพรรคเบอร์หกนะคะ如果你要呃ชลบุรี有发展，你应该选六号以下。七月三日，请大家来政党一下吧，谢谢你。จบแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะแปลให้ฟังนะคะ ก็คือบ้านเมืองเราเนี่ยก็มีพรรคเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือพรรค phalangchon ก็ถ้าอยากจะพัฒพัฒนาเมืองของเราเองนะคะ ก็เลือกพรรค phalangchon นะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนาบ้านเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งต่อไปค่ะ แล้วก็วันที่เจ็ดเอ่อวันที่สามเดือนเจ็ดนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องภัทรวรรณนะครับวงล้อมนินพี่น้องที่รักครับ วันนี้ สำคัญอีกข้อหนึ่งว่าวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่นี้ แต่บุคคลที่คร่ำวอด และบุคคลที่อาสาตนเป็น ตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับทางซีกของทางด้านนอกด้านบนนะครับทางหนองขาทางเนินหินทางหนองเหียงทางซีกนู้นนะครับพี่น้องครับและได้รับความไว้วางใจ นะครับกับพี่น้องนะครับเป็นสจชลบุรีที่ผ่านมา และในวันนี้ จากการที่ได้เข้ามาคลุกคลีการทำงานกับทีมกลุ่มชลบุรีคือเราเรารักชลบุรีรู้ว่า ชลบุรีต้อง phalangchon เท่านั้นพี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับสจบังครับพรชัยด้วงเงินครับขึ้นบนเวทีครับให้เวลาไม่เกินสิบนาทีครับเชิญครับ เวลามีน้อยมาก วันนี้คนสำคัญมีหลายคนครับต้องบริหารเวลานิดหนึ่งครับเชิญครับ เดี๋ยวปราศรัยเสร็จแล้วค่อยคล้องพวงมาลัย นะครับ เชิญครับขออีกทีนะ phalangchon เบอร์อะไร phalangchon เบอร์ เชิญครับ
ครับกราบสวัสดีนะครับ คุณพี่เรไรพร้อมทั้งคุณพี่อุดมนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้าหบดีของอำเภอพนัสนิคมตลอดจนท่านพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคมและใกล้เคียงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ผมต้องขออนุญาตนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง ไปทำงานระดับจังหวัด ผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากมายนะครับแม่เป็นแม่ค้าพ่อรับจ้าง เพียงแต่ว่า ไอ้พื้นฐานที่เป็นคนเที่ยวกินเที่ยวนะครับพบปะเพื่อนฝูงมากมายทำให้มีโอกาสรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นแรงผลักดันนะครับว่าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆที่ผมมีพรรคพวกอยู่ทั่วไป นะครับแล้วก็ จากการมีโอกาสได้มาเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลมีโอกาสได้เป็นประธานสภานะครับได้ทำงานทางการเมืองระดับท้องถิ่น ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมประสบการณ์นะครับทำให้ได้รับทราบปัญหาได้รู้ถึงวิธีการรู้ถึงแนวทาง วิธีการในการจะนำเสนอปัญหาต่างๆนะครับเพื่อจะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งโดยพื้นที่ผมนะครับก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมซะส่วนใหญ่ก็มีโรงงานบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าในภาพรวมของอำเภอพนัสนิคมเนี่ยเราจะทราบว่า บ้านเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตร ซึ่งก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับทางภูมิศาสตร์เพราะบ้านชลบุรีของเราเป็นจังหวัดที่ ใหญ่นะครับแล้วก็มีความหลากหลายทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม ทำพื้นที่เกษตรปลูกพืชเลี้ยงหอย ทำนาเกลือนะครับซึ่งพื้นที่ต่างๆต้องการ ได้รับการแก้ไขส่งเสริมซึ่งแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย มันต้องอาศัยคนในบ้านนั้นไปแก้ไข นะครับผมเชื่อว่า บางครั้งเนี่ยปัญหาบ้านเราถ้าเราเอาคนบ้านอื่นมาแก้ ก็คงจะไม่รู้ปัญหาดีเท่ากับคนบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นมันจะตรงกับวันนี้นะครับที่ บ้านของเราพรรคของเราผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของชาวพนัสนิคมของชาวชลบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักการเมืองระดับจังหวัด แล้วก็มีถือว่ามีส่วนร่วม เป็นรุ่นแรกนะครับในการที่จะมีส่วนได้สนับสนุนพรรคของคนชลบุรี พี่น้องครับพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้องผมเชื่อว่า ไปที่ไหนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านจะไม่อายนะครับถ้าท่านไปต่างจังหวัดแล้วก็ถามท่านว่าท่านมาจากที่ไหน ท่านอายไหมครับที่จะตอบว่ามาเป็นคนชลบุรี อายไหมครับ นะครับแต่ถ้ามีการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยถ้าท่านไปแล้วก็ถามท่านว่าท่านเลือกพรรคอะไรเนี่ย ถ้าท่านบอกไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยท่านคิดเอาว่าคนที่อื่นเขาจะมองพวกเราเป็นคนยังไง โอเคที่ผ่านมาเราไม่มีบ้านเป็นของตัวเองแต่วันนี้มีนะครับ เราต้องเอาส่วนรวม บางครั้งเขามองว่าชลบุรีเนี่ย ทำไมจะมีตระกูลไหนตระกูลหนึ่ง มายึดมามีบทบาทมีอำนาจในจังหวัดชลบุรี ผมมองตรงกันข้าม ผมมองว่าน่าจะเป็นการเสียสละของตระกูลหนึ่งนะครับที่กล้าออกมานำ คนชลบุรี กล้าเสียสละ แรงกายและแรงกายแรงใจนะครับกล้านำคนชลบุรี เพื่อที่สามารถทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆได้ สุโขทัยสระแก้ว สุพรรณบุรีผมเชื่อว่าจังหวัดที่ดังๆมามีพรรคการเมืองใหญ่ๆ พรรคระดับกลาง ไม่ได้ดีไปกว่าชลบุรี นะครับเพียงแต่วันนี้ พวกเราพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีต้องร่วมใจร่วมแรงนะครับถือว่าเราต้องร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชลบุรี นะครับการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งสจ ผมก็จะนำปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้องในทุกๆเขตในทุกๆตำบลไม่ว่าจะเป็นเขตที่ผมรับผิดชอบหรือภาพรวมของอำเภอพนัสนิคมนะครับนำเสนออยู่ในสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเพื่อให้ผู้บริหารได้รับทราบ ถึงแม้ว่าอาจจะได้รับการแก้ไขบ้างหรือยังไม่ได้รับการแก้ไขบ้างเนื่องจากมีข้อจำกัดของงบประมาณที่มีอยู่จำกัดนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านแต่ต้องดูแลทั้งจังหวัดมันคงจะไปเทียบไม่ได้กับงบประมาณจากส่วนกลาง ระดับประเทศซึ่งเป็นสองล้านล้าน นะครับถ้าจะเทียบกับอัตราส่วนที่กลับมาสู่ท้องถิ่นของบ้านเราเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่า ในอนาคต ถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีให้การสนับสนุนพรรค phalangchon ซึ่งเป็นพรรคของเราบ้านของเรา ผมเชื่อว่าจะสามารถเข้าไปนำเสนอปัญหาซึ่งเป็นปัญหาของพวกเราชาวชลบุรี เพื่อนำงบประมาณต่างๆเนี่ยกลับมาพัฒนาให้ชลบุรีมีความทัดเทียม กับจังหวัดอื่นๆซึ่งเขามีพรรคการเมืองมาก่อนเราเขาเริ่มมาก่อนเรา พี่น้องครับ วันนี้นะครับพรรค phalangchon เนี่ย จากการที่ผมมีโอกาสมีส่วนร่วม และเดี๋ยวหลายๆท่านจะขึ้นมานำเสนอ <coughs> ในเรื่องแนวนโยบายนะครับของพรรค phalangchon ซึ่งวันนี้ พนัสนิคมของเราเนี่ยในเขตสาม ก็ได้ส่งท่านอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีคือท่านรณเทพอนุวัฒน์ซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการเมืองมายาวนาน ถึงยี่สิบปี ไปที่ไหนท่านก็ต้องพบไปที่ไหนท่านต้องเจอในทุกๆตำบลทุกๆงานนะครับท่านจะเห็นว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยมีความต่อเนื่อง ไม่ได้ห่างหายไปจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนถึงแม้ที่ผ่านมาจะไม่ได้มีสสในจังหวัดแต่พวกเรามีตัวแทนนะครับบางครั้ง พวกเราไม่สามารถไปทันได้เราก็จะมีตัวแทนสจแต่ละพื้นที่ ผู้นำในท้องถิ่นพวกเราสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างบูรณาการนะครับวันนี้เนี่ยเราขาดแต่เพียงสสเท่านั้น ถ้ามีสสเข้ามาเนี่ยการทำงานการบริหารของจังหวัดชลบุรีถือว่าจะครบถ้วนและก็สมบูรณ์ ในเรื่องงบประมาณต่างๆที่มีข้อจำกัด นะครับยกตัวอย่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ เช่นถนนต้องกว้างหกเมตรต้องเชื่อมต่อระหว่างตำบล นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยพอมันไม่อยู่ในเงื่อนไข องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งรับทราบปัญหา ก็ไม่สามารถลงมาดูแลแก้ไขได้ องค์การบริหารส่วนตำบล ก็ไม่มีงบเพียงพอที่จะไปดูแลแก้ไข ครั้นจะไปประสานกับทางสส ซึ่งไม่ได้อยู่ในทีมงานมันก็เหมือนกับเป็นการขัดแข้งขัดขากัน ถ้าได้งบประมาณมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องของหน้าตานะครับแต่ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมันไปสะท้อนถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องการได้รับการแก้ไขนะครับมันก็เลยทำให้สะดุดไม่สะดวกเท่าที่ควรก็หวังว่า ในโอกาสต่อไปเนี่ย สามกรกฎาคมนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวพนัสนิคมชาวจังหวัดชลบุรี จะช่วยกันให้สนับสนุนนะครับพรรค phalangchon พรรคของคนชลบุรีพรรคของบ้านเรานะครับผมยังยืนยันนะครับยังเชื่อว่าพวกเราไปที่ไหนเนี่ยมีความภาคภูมิใจในคำว่าชลบุรี แต่หลายๆท่านอาจจะลืมประวัติศาสตร์ลืมอดีตนะครับว่า กว่าที่ชลบุรีเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วประเทศ มันก็มีประวัติยาวนานนะครับทั้งเรื่องของ ความบอบช้ำประวัติทั้งดีไม่ดีกว่าจะเป็นที่ยอมรับ บางคนอาจจะไปยึดติดว่าเป็นนักเลงเป็นอะไรแต่เราต้องยอมรับว่าในสังคมในอดีต การที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน มันต้องใช้ความเป็นนักเลงนะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยเราอยู่กันสบายขึ้นดีขึ้น มีเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยอะไรมากขึ้นเราอาจจะลืมตรงนั้นไป มันเหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ของชลบุรีที่พวกเราต้องช่วยกันนะครับจำช่วยกันสนับสนุน อย่างที่ผมย้ำนะครับว่า ตระกูล ที่มาช่วยกันจัดตั้งพรรค phalangchon เนี่ย บางคนเขามองว่าหลายๆคนหลายๆพรรคการเมืองเขามองว่าเป็นการรวบอำนาจ นะครับผมยืนยันนะครับว่าพวกเราต้องเข้าใจว่าวันนี้ต้องยกย่องแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้ตระกูลคุณปลื้มทั้งหนึ่งครั้งดังๆครับ วันนี้ ถ้าไม่มีตระกูลนี้จะมีใครกล้าตั้งพรรคการเมืองไหม จะกล้าออกหน้า แทนคนชลบุรีหรือเปล่า วันนี้ผมในฐานะของ มาในนามของ บังนะครับแต่ตำแหน่งก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและก็พร้อมจะยืนเคียงข้างกับพรรค phalangchon ก็ต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในโอกาสนี้นะครับว่า รณเทพอนุวัฒน์เบอร์หกพรรค phalangchon เพราะว่าเราต้องมองก้าวผ่านไปให้ได้นะครับไม่ว่าที่ผ่านมาจะมีความเจ็บปวดในระบบการเมืองที่ผ่านมายังไงไม่ว่าจะการแบ่งสียังไงการประท้วง แต่วันนี้เราชลบุรี นะครับต้องเป็นสีเดียวกัน เพราะหลายๆท่านเนี่ยจะได้ยินมาบ่อยนะครับว่าการที่เราไปอาศัยพรรคการเมืองพรรคอื่นมันก็ต้องไปยึดถือนโยบายเขา ผมขออนุญาตพูด อาจจะไม่สุภาพต้องขออภัยผมพูดตลอดว่า เราเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านเนี่ยตีมันยังไง มันต้องคาบของกลับบ้าน นะครับก็เฉกเช่นเดียวกันกับพรรค phalangchon ที่เรามอบความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ย ยังไงถ้าไม่เห็นจังหวัดอื่นดีกว่าจังหวัดชล ท่านเข้าไปเนี่ยท่านเป็นตัวแทนของพวกเรา ท่านต้องเอาปัญหาของชาวชลบุรีไปนำเสนอ ไปขอรับงบประมาณต่างๆลงมาแก้ไขให้กับชาวจังหวัดชลบุรีไม่จะว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสังคมปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ ผมก็ต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าขอให้ช่วยกันสนับสนุนท่านรณเทพอนุวัฒน์เบอร์หกพรรค phalangchon นะครับสามกรกฎาคมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ไปเป็นแรงกายแรงใจนะครับช่วยกันทุกๆภาคส่วนทุกๆสังคมนะครับร่วมกันกับพวกเราคนชลบุรีทุกท่านครับโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ
เลือกเบอร์หกกันนะครับ เอาไว้รับใช้พวกเราทุกคน
นั่นคือจากใจจริงๆครับ
เลือกพรรค phalangchon
จากพรชัยดวงเงินครับหรือเราเรียกกันคือสจบัก
คนบ้านเรา คนบ้านเรา
พี่น้องเอ้ย
พรรค phalangchon
พี่น้องเอ้ย
ของเรา
เออชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ
บ้านของเรา
พี่น้องที่เคารพเวลาสำคัญมากๆ